อยากเรียนเก่งต้องทำอย่างไรครับอาจารย์
อยากเรียนเก่ง ก็ตั้งใจเรียนสิ มันมีหนทางเดียวมึงอยากเก่งด้วยการเรียนมึงก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งใจในการอ่านหนังสือตั้งใจในการอบรมบ่มนิสัยตั้งใจในการไปเรียนพิเศษเลยก็แล้วแต่มันต้องตั้งใจไงการเรียนเก่งมันมีวิธีเดียวคือวิธีคืออะไรอ่านหนังสือเยอะๆเวลาเข้าห้องเรียนทำยังไงตั้งใจฟังเวลาเขาให้การบ้านรีบเร่งในการทำโจทย์เยอะๆการทำโจทย์เยอะๆมันเป็นการพิสูจน์ว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจถ้าเราทำโจทย์ได้เยอะแสดงว่าเราเข้าใจทำโจทย์ได้น้อยแสดงว่าเราเข้าใจน้อยทีนี้ผลมันออกมาแล้วทำยังไงต้องรีบเร่งในการทำความเข้าใจให้ยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปมันจะไปให้เราอะไรเรียนเก่งขึ้นเรื่อยๆอาจารย์เป็นคนเรียนไม่เก่งเลย จบมาด้วยเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์เจ็ด เช่นเดียวกันผ่าแปดคนเรียนจบปริญญาตรีต้องจบด้วยเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่ำกว่านี้จบปริญญาตรีไม่ได้อาจารย์จบมาด้วยเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์เจ็ด ยาแดงไหมอีกนิดเดียวกูไม่ผ่านแล้วนะอีกที่ตัดเจ็ดออกเนี่ยกูเส้นยาแดงผ่าแปดมากกว่าเดิมอีกแต่ก็ผ่านมาได้แต่ก็รอดมาได้แต่เรากลับมาสำรวมระวังตัวเองเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองใหม่ แล้ววันนี้เราก็กลับมาขยันขันแข็งตั้งใจในการอ่านหนังสือตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนตั้งใจในการฝึกฝนอบรมตัวเองจนที่สุดเราพัฒนาตัวเองจนเก่งได้ สุดท้ายมันมีวิธีเดียวคืออะไรกลับไปทำไปทำให้ตัวเองมีความรู้ความสามารถไปทำให้ตัวเองมีความเข้าใจในทุกๆสิ่งถ้าเราทำได้ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นได้ในชีวิตเราเช่นเดียวกัน
คำถามต่อไป